เจอกันอีกแล้วค่ะที่สนามบินดอนเมือง ในวันที่ 28 ธันวาคม ปี 66เชียงใหม่อีกแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งกว่า ว้าว พอดีว่ามีไฟเช้านะไปไฟเช้าเลยนะคะ เจอกันที่เชียงใหม่ค่ะ แอร์เหมือนเดิม
1 hour later.
เขาคีปลุกอยู่
5 minutes later.
เช็คอินจาก พระธาตุดอยคำ ตอนนี้เป็นเวลา 8:30 นิดหน่อย พาไปเที่ยวนะคะวันนี้ มาทั้งหมด 4 วัน 4 วัน 3 คืนนะคะ ระหว่างทางก็จะมีแม่ค้ามาตั้งร้านขายพวกพวงมาลัยนะคะสำหรับคนที่ จะมาแก้บนนะคะ ส่วนเราเพิ่งมาครั้งแรกนะ ก็จะขอพรก่อนนะคะ ปลอมด้วย ทุเรียน
1 hour later.
ตอรี่ลูกใหญ่
เมื่อคืนลีพูดว่า มันบอกว่าเล็บเธอน่าเกลียดมากเลย
เปรี้ยว
20 minutes later.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน ไม่รู้เหมือนกัน ไกด์เขาพามานะคะ เราอยู่กันที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ คือเราลงมาจาก พระธาตุดอยคำใช่ไหม แล้วก็ทางไกด์เขาก็จะพามาเที่ยวที่นี่นะคะ อันเนี้ยคล้ายๆกับ สวนสิริกิติ์ที่เราไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ว่าสวนหลวงราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ
นี่เหรอให้เห็นข้างบนเหรอ
ที่นี่ก็จะมีจุดแวะหลายจุดนะคะ เดี๋ยวรถรางก็จะมารับเรานะคะ แล้วก็วนไปรอบที่นี่นะคะ ทุก 15 นาทีก็จะมีรถรางมารับนะ แล้วก็ถ้าอยากลงจุดไหนก็สามารถลงได้ แล้วก็จะรออีก 15 นาทีมารับก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเดินต่อไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ ถ้ายังไม่เหนื่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นแผนที่นะคะที่ทางอุทยานให้มานะคะ สามารถดูได้เลยนะว่าแบบมีที่ไหนบ้างที่เที่ยวมีพวกดอกไม้มีลักษณะต่างๆนะคะจักรยานด้วยทุกคน อันนี้น่าจะเป็นจุดที่6มั้ง6หรือ7เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอคำหลวงนะคะ สวยมากมากนะคะ แต่แดดร้อนมาก แต่ก็อากาศเย็นแต่มัน ร้อนเกินไปนะคะ คือแล้วเราก็มึนหัวด้วย นะคะ ก็เลย ไม่ขึ้นนะคะ เราก็เลยให้ ที่เหลือขึ้นนะคะ
1 hour later.
โอเคค่ะ
เราสั่งกันมาไงเค้กกับเจ๊อ่ะ
อ๋อที่มันมาใหม่ปะ
เออ ใส่จนลืม เค้กจะเอาข้าวด้วยไหมหรือว่าเอาข้าวซอยก่อน
เอาข้าวก่อนแล้วค่อยกินข้าวซอย
แป้งอย่างนี้มันต้องทำยังไงแม่ชุบแป้งแป้ง
ตอนนี้ถึงแม่กำปองแล้วค่ะ เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เป็นลุคนี้ค่ะ ไปเดินแม่กำปองกันค่ะทุกคน หนาวมาก อากาศเย็นมากทุกคน เดี๋ยวจะไปเดินกัน
มันทำการต้มร้านกำไรชนะสูตรมาแล้วไม่ต้องกลัวของไม่ดีไม่ปล่อย ไม่หลอกลูกค้าแล้วค่ะ
อืม
อร่อยปะ
มันตีของ
อร่อยปะ
หอมมาก อืม
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยนะ นอนญี่ปุ่น
เอา ชา อะไรไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะอีกทีลูก นี่ห้องพักก็ต้องรับจองก่อนเอาสี่หรือว่าสาม
ข้าวปลุกงา
ไม่เห็นหน้าหรอ จะดึง ข้าวปลุกหมา
มาม่าเกาหลี
อืม
ที่เค้กอะ
It's good. เฮ้ยใครอ่ะ
อุ้ยนี่จะถ่ายรูปให้ติดป้ายนี่ไง
เจอดารา
อ๋อ
ถ่ายให้หน่อยเดไหนๆก็มาแล้ว
เอาสิ
เอาไปกิน
ไปถ่ายก็ไอ้ยี่ป่ะล่ะเหมือนกันนะ
ตอนนี้6:10แล้วนะคะ มาออกมาหาอะไรกินอีกรอบมึงนะเมื่อกี้เข้าไปที่พักค่ะ ตอนนี้20นิดหน่อยกว่าองศา หนาวมาก
ค่ะเอา
หนาวปะ
จริงหรือเปล่าหนาวจริงค่ะ
จริง จริง ขอดูหน่อย แม่ค้า แม่ค้าสนุกปัง
คนแก่หนาว
ไข่ปาล์มปาล์มไข่อะไรนะไข่ป้ามปามปามปามไข่ปามปามปาม มาชิมกัน
เอามากินอะไรจะกินอะไร
KFC ไม่ใช่
ร้อนร้อนอุ้ย คันด้วย อืม ตุ๋น อุ้ยอร่อยนะ ทุกคน เดี๋ยววันจบแล้วค่ะบ๊ายบาย
The next day.
ใส่กล้องมันมีด้วย บรรยากาศตอน 8:30นะคะ หนาวมาก 17 องศานะคะ แล้วก็บรรยากาศดี เดี๋ยวเราจะไปต่อกันแล้วนะคะ วันที่สองวันนี้จะไปรถ หม่อนเงาะหลันนะคะ คือบรรยากาศที่พักนะคะ ทุกคนเป็นป่าหมดเลยนะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ มีควันด้วยทุกคน นี่ก็จะเป็น ลำธารนะคะ แล้วก็เป็นที่พักของเรานะ
1 hour later.
เกี๊ยวหมู อร่อย
เป็นสอยดาวนะคะ 50 บาท
แกะข้างล่าง
แม่สีอะไร
แม่สีเหลืองค่ะ อุ้ย อุ้ย สวย
ที่หมีมันมีที่เหยียบอ่ะเอาที่เหยียบให้
เลิกกินแล้ว
1 hour later.
ไปไหว้พระก่อนนะคะ เทป ของเรามันเป็นเหล็กไม่เป็นไรหรอก
ลง story
เหรอ เที่ยงนะ อีชอบตัวอีตัวเล็กมาก
The next day.
ใช้แรงงาน
ไปนะรถนะ
อันนี้อร่อยอ่ะเอาไหม
ไม่ชามันก็ขายเจ้า
อร่อยมาก
แล้วเอาอย่างเห็น ที่เดียวกันป่ะ
20 minutes later.
สถานที่แรกที่เราแวะก็คือแดนเทวดานะคะ มีอุโมงค์ด้วยทุกคน อุโมงค์
รู้แต่เดินสวน
ช่องเขาทะเลหมอกไม่มีพระด้วย มีความแบบโอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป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  ก้มอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยมีขนด้วย ออกไม่ได้ โอเค
ที่ถ่ายทีละต้นไม้บางต้น
มันมาจากร่องน้ำมันถึงมาเจอเนินแบบ ดันไม่สุดละ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเด่นสง่า เดี๋ยวขึ้นชื่อวัดไว้ให้ จำไม่ได้ว่าวัดอะไรเดี๋ยวเรามา ตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่าย 2 โมงนะคะเมื่อกี้ขึ้นไปไหว้พระมาแล้ว ลุควันนี้เราก็จะเป็นกระโปรงยาว จะเดินรอบวัดกัน
1 hour later.
ตอนนี้อยู่ที่วัด ถ้ำเชียงดาวนะคะ ระหว่างที่จะไปแวะ ที่เมืองของนะ เราอยู่พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะกลับวันที่31นะคะพรุ่งนี้จะไปนอนที่ฮักเมืองคองนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะ
มาพูดเนี่ย
เที่ยวครึ่งวันแล้วก็จะไป กลับบ้านกันสนามบินนะคะ สวยจะตายดูดิ
เค้กเจ็ด น้ำหมู
ข้างในก็จะเป็นถ้ำหมดเลยนะคะ มีหินหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นที่พักวันที่3นะคะ ก็คือฮักเมืองคองนะคะ อยู่เมืองคองเลยเชียงดาวมานะคะ เราพัก ห้องพักที่มีชื่อว่าฮักเมืองคองนะคะ ก็คืออยู่ติดริมแม่น้ำแบบนี้เลย นี่เป็นเวลาเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะ น้ำไหล ทุกคนที่นี่มีควายด้วย มีควายเผือกนะคะ สุดยอด ร่มรื่นมาก กำลังจะไปกินข้าวเย็นค่ะทุกคน ใส่เสื้อแขนสั้นแต่ว่าอากาศแบบเย็นมาก อันนี้ก็คือจะเป็นวิวสะพานนะคะ กำลังเดินข้ามสะพานไปกินร้านอาหารที่ปีที่แล้วที่เรามากินนะคะ อร่อยมาก ระหว่างทางก็จะมี อันนี้ให้เรามากินนะคะ ครัว ฮักหอม เรามากินปีที่แล้วนะ แล้วอร่อยก็เลยอยากจะมากินอีกนะคะ มันจำได้ไหมที่เรามากินปีที่แล้ว ต้นคริสต์มาส
นั่งร้อนไหมเนี่ย
The next day.
ลื่น
แล้วเมื่อกี้หนูก็ใส่ลงไปก็ได้อยู่ตอนแรกอะ
อยากได้ feel แบบว่าไอ้นี่ไง
เท้าเปล่า
อืม
อ่ะเค้ก
ลุกตอนเช้าวันนี้นะคะ เดรสสีชมพู มาเอาขามาจุ่มน้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า อากาศมันหนาวจะเกือบ9 โมงแล้วนะคะ แสงก็จะประมาณนี้ จึง
รับน้องขึ้นดอยมชอย่างเงี้ย
มาแวะเชียงดาวก่อนกลับนะคะ นี่ ยังสวยเหมือนเดิมเลยทุกคน นี่ที่เรามาปีที่แล้วนะคะ นี่ ยังสวยเหมือนเดิมเลยทุกคน อันนี้มาแวะร้านกาแฟก่อนกลับนะคะ กาแฟสดระเบียงดาวนะคะ มันก็จะเยอะมาก
กลัวทิ้งไม่ได้เดี๋ยวมัน
เออตะกี้หนูลองแล้วค่ะแครก
ใช้เยอะ เมื่อกี้ก็
ใช่ค่ะ
ตาผมเขาบอก ใช้นะ ขายบ้าน ใช้แบบ ก็ยังบอกผม อ่าใช่ครับ
ไม่เพราะอาจจะไม่ได้เปิดไอ้นี่ไว้
พี่อาจจะไม่ได้เปิดแต่ว่าให้คนอื่นมากดของเป็น
เราไม่รู้เล่นไม่เป็น
ใช่ไหม CAKE
ไม่เขาก็ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สวนสนนะคะ ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าวันนี้ขึ้นเครื่องตอนบ่าย 3นะคะ เครื่องออก5 โมงถึงกรุงเทพ ทุ่ม 1นะคะ เครื่องแล้วค่ะทุกคนกำลังจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะทริป 3 คืน 4 วันนะคะ ที่เชียงใหม่ มานกแอร์กับ แอร์เอเชียค่ะ เครื่องเล็กมากดีที่ยังนั่งได้อยู่ ถามกัน